สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีปีใหม่2565ครับ โชคดีปีใหม่ร่ำรวยทุกคนเด้อครับผม วันนี้ก็ตื่นเช้ามาก็ อากาศหนาวๆครับ แม่ติ๋มว่าคิดฮอดพี่ฮอดน้องเด้อบ่ทันได้ถ่ายคลิปอยู่ครับปีนี้ครับคลิปแรกครับผม นี่ก็มาพ้อกับ สวนผักงามๆสวนดอกไม้งามๆของสาวหวึงนะครับ เช้าๆมื้อนี้แม่ติ๋มมีเมนูเด็ดครับผม มาคิดฮอดพี่น้องมาถ่าย กับข้าวกับน้ำให้พี่น้องเบิ่งแหน่ว่าซั่น ไปลุ้นเบิ่งพี่น้องว่าแม่ติ๋มชวนหิวจะมีเมนูเด็ดอันใดครับผม เมนูบ้านๆเนาะนี่ล่ะพี่น้อง ดอกไม้งามๆครับผม นี่นะครับ เมนูเด็ดเฮา ลาบปลาตะเพียนพี่น้องฝีมือแม่ติ๋มชวนหิวคือเก่าล่ะครับ กำลังเตรียม เอาปลาสิมา สับมาฟักครับผม กับอีกเมนูหนึ่งก็ แกงขี้เหล็กเด้อพี่น้องแกงขี้เหล็กใส่หนังงัวนะครับ แซ่บๆครับ ผักสวนครัวแม่ติ๋มชวนหิวก็กำลังงามพี่น้อง นะครับปลูกกินในครัวเฮานี่แหละครับปลอดสารพิษ 100% ครับผม แยงแหน่ต้นกล้วยต้นแค หมากลิ้นไม้นะพี่น้อง ปลูกเป็นฮ่มเป็นเงาไว้นะครับ กล้วยก็กำลังงาม ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่ก็บักพริกสวนครัวนะครับกำลังดกพี่น้องเอ้ย ดกคักดกแน่ได้กินตลอดครับ จะพาไปเบิ่งสวนครัวแบบแม่ติ๋ม ลอยฟ้านะพี่น้อง นี่บักเขือครับใบมะกรูด ต้นมะกรูดนะครับ ใบตูบ้านเฮา กำลังงามพี่น้อง ปลูกในดินบ่ได้กินครับ ยกลอยฟ้าเลย บักพริกครับกำลังงาม ติวผักหยังก็มีเด้อพี่น้องมีครบซุอย่างนะครับนี่ครับลอยฟ้าแนวใดดิ เฮ็ดเป็นฮ้านเอาพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบักถั่วครับกำลัง แม่ติ๋มกำลังปลูกครับ นี่ครับ กำลังสิขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก็จะได้เก็บแล้วจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับผม กำลังงามครับ เฮ็ดห่านเฮ็ดหยังให้เรียบร้อย นี่เมนูที่2พี่น้องแกงขี้เหล็กครับ เดี๋ยว แกงขี้เหล็กใส่ หนังงัว โอ้เป็นตาแซ่บพี่น้องเดี๋ยวให้แม่ติ๋มจัดการเครื่องปรุงเครื่องแต่งกันครับเดี๋ยวจังบ่าวรอนสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม นี่ก็ปลาตะเพียนงามๆพี่น้อง ใส่หม้องมาแล้วครับ ปลาหำใส่หม้องมางามๆเลยพี่น้อง วันนี้แม่ติ๋มจัดการเมนูเด็ด2เมนูครับ ลาบปลาตะเพียนกับ แกงขี้เหล็กใส่หนังงัวครับผม สาวเวิงครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีปีใหม่จ้า
อยากน้ำลูกน้ำเต้ากันแล้วครับ ลูกเจี๊ยบเพิ่น
ฮะ โอ้หาหา
เอ้า อันนี้ก็ ปลาตะเพียนนะครับ
อันนี้ปลาตะเพียน
จะซับ ไปใส่ม่านล่ะอ๋อไปใส่น้ำคลองบ้านเฮานี่แหละครับ
ปลาเอาไปจัดให้บ่
ส่วนปลาหำไปใส่เมื่อวานนี่ข้างคลองเนี่ยครับ ได้มา
ก็ได้ลาบเนาะ
7-8โตด้วยพี่น้อง ติมว่าบ่ต้องลาบหลายดอกลาบพอ
ก็ยำนะ
แซ่บๆฝีมือแม่ติ๋มส่วนหิวเดี๋ยวให้สาวอุ่นซับไปก่อนพี่น้อง ให้แม่ติ๋มเป็นคน
ปรุงเครื่อง
ปรุงเครื่องคือเก่าล่ะครับ สาวอุ่นก็เป็นลูกมือ ให้แม่ติ๋มซื่อๆครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง แกงขี้เหล็กกำลังกดลวงลง
ออกอีกแล้ว
กำลังแบบ มีลูกโดดพร้อมเด้อพี่น้อง
แกงขี้เหล็กบ่
ใส่ลูกโดด แกงขี้เหล็ก เดี๋ยวกำลังต้มนะครับ หอมน้ำปลาร้าห่วยๆโอ้แกงขี้เหล็ก ใส่หนังงัวครับ สูตรแม่ติ๋มส่วนหิวคือเก่าล่ะครับ สาวเบิ่งกับลูกมือแม่ติ๋มคือเก่าล่ะครับมื้อนี้อยู่ ครบทีมงานใหญ่นะครับแม่ติ๋มก็เลยว่า
ปลาตะเพียน
ลาบปลาตะเพียนแซ่บๆสู่ทีมงานกินกันนะครับ ปีใหม่ก็บ่ได้ไปไสมาไสดอกพี่น้อง <laughs> อยู่
ระวังเรื่อง
ฉลองอยู่เรือนเนี่ยครับบ่ได้ไปทางใดดอก รักษาสุขภาพแหน่จักหน่อยพี่น้องช่วงนี้มันไปไสมาไสยากอยู่ครับ อยู่บ้านอยู่ช่องเราเฮ็ดอยากเฮ็ดกินในครอบครัวเรานี่ล่ะครับ
ไปใส่มาใส่กะเนาะของกันเนาะ
ดูแลสุขภาพนำแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
หลายๆ ทุกผู้ทุกคนล่ะครับทุกหม้องทุกบ่อนครับ
สวัสดีปีใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องขอให้ผู้สุขสุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
ครับ ครับ
ร่ำรวยเงินทองเด้อ
FC ครับทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง
เนาะ สุขสุขคน
สาวเวิงบ่าวธรแม่ติ๋มส่วนหิวปลาหำพ่อพันกะ
อยู่ดีมีแรง
บ่มีหยังหลายครับมีแต่คำอวยพรดีๆให้กันนั่นล่ะครับพี่น้อง เบิ่งแยงกันไปครับ กลางหลายเอากลางออกนำแหน่ เก็บผักไปไว้ให้แม่ติ๋มส่วนหิวก่อนครับ ผักงามเลยพี่น้องอ่ะ นี่ก็ผักปังกำลังแตกยอด ผักปลอดสารพิษ 1,000,000% ละพี่น้องเอ้ย นี่ก็ผัก บัวบกนะครับคนไทยเพิ่นเอิ้น งามๆครับ ผักถั่วฝั่งทางนี้ก็แม่ติ๋มส่วนเหี่ยวกำลังปลูกครับ หั่นเฮ็ดหยังให้เรียบร้อยครับผม ชื่อหยังก็ หอมผักชีลาวใส่ โอ้ย กดลวงพี่น้อง แซ่บครับ
ผักบุ้งลงหัน
นะ
ไปอ่าน
สีสัน น่ารับประทานครับ แกงขี้เหล็ก วันนี้ก็ซอยกันครับ หลายๆคน คนปรุงเครื่องกับแม่ติ๋มส่วนเหี่ยวคือเก่าแล้วครับ ลูกมือหลายอยู่
ฮะ
สามบุญก็ใกล้แล้วแล้วครับ สับ แหลกๆจักหน่อย แม่ติ๋มส่วนเหี่ยวจะปรุงเครื่องเป็นคน จัดการเองครับ สาวเบิ่งลูกมือปลาหำ
คนลงอยู่
ฝักแล้วก็ตำไปพี่น้อง
ว่าเขาบ่ได้ตำมื้อนี้
ตำคือกัน
มันเลยแม่ตำจน
แต่หนูบ่มาเบิ่งซื่อๆ
เด้
มันบ่เห็นหรอกมันบ่เบิ่ง
<laughs> สาวเบิ่งสาวเบิ่ง ใส่น้ำปลาร้าหยอดลงไป ค่อยๆตำ สูตรแม่ติ๋มส่วนหิวนะครับ
แข็ง
ต้องมีสูตร มื้อนี้อยู่ครบทีมเด้อพี่น้อง คุณพ่อพันธุ์ครับผม
สวัสดีครับ
สายซิมพ่อพันธุ์สายซิมครับผม
ชิมแล้วชิมแล้วเอาก้อนหมูเลย
บ่ไหวแล้วพ่อ หิวแล้วท่านอันนี้แกงขี้เหล็กครับพี่น้อง แหมพ่อพันธุ์สดคำใหญ่ๆสู้เบิ่งครับ
แข็งขี้เหล็กแซ่บแฮง
หยอกหยอกกันเล็ก
แซ่บครับเพราะว่าสุดยอดอีกพี่น้อง
ได้สดตัวไหนคน
ผักมีสี่ใบเนาะครับ ผักกระเดาแน่ ผักกระถินแน่ครับ นั่นละครับเริ่มเห็นแล้ว แม่ติ๋มบอกว่าให้สาวเบิ่งสูตรนำแน่ว่าซั่น อยากให้แม่ติ๋มเฮ็ดให้กินไหนสูตรสาวเบิ่งเบิ่งครับ
แซ่บก็พอน้ำเกลือครับพี่
<laughs> นี่ก็ตำได้ที่นะครับ รอ ปรุงเครื่องบ่บัดนี้
เราปรุงเครื่อง ออกแล้ว
ออกแล้ว
มาใส่
เอาบักพริกข้าวคั่วหัวหอมมาใส่บัดนี้
เย็นเย็นยังคืนบาด
เนาะ
อันนี้
จ่อยเข้ามา
เย็นจ่อย
อันนี้สูตรสิเป็นสูตรสาววึงไปแล้วเด้ครับบัดนี้
ๆเออ
สาววึงเริ่มหัดปรุงหัดเฮ็ดแล้วครับ ส่วนมากสิมีแต่แม่ติ๋มส่วนหิว <laughs> ทุกเมนูแหละครับ
ไปจิ้มส่วนหิว
มาเตรียมส่วนหิวไทยทอด พิซซ่าให้แล้ว
เออ ข้าวคั่วแหน่บักพริกแหน่ครับ
ใส่หลายบ่ล่ะแม่
ต้องให้แม่ติ๋มกำกับผม
ใส่บักพริกเผ็ดขนาดนี้
อย่าใส่หลายๆมันสิเผ็ดแรง
พริกเผ็ดเนี่ย แต่ซอสเรามากเรา
ข้าวคั่วลงไป
คนเอาเนาะม่วนนี่เนาะ
นี่ แฮ่งคนแฮ่งขึ้นคือเพิ่นว่า
อืม
<laughs> หอมผักชีแม่ติ๋มเตรียมไว้ให้เรียบร้อยครับ ก็สิแค้นแหน่เนาะ
อืม
โอ้ เฮ็ดบ่เป็นก็บ่แซ่บเด้อพี่น้อง มีสูตรครับสูตรไผสูตรมัน มาเด้อพี่น้องมากินลาบปลาตะเพียนสูตรแม่ติ๋มชวนหิวนำกันเด้อครับ แซ่บๆ เฮ็ดหยังก็แซ่บเบิดนะครับแม่ติ๋มชวนหิว
เอาผักใส่บ่
เดี๋ยว
กินเลย
ใส่หอมผักชีไปแล้วพี่น้อง
เอาน้ำลงบ่
อ่า
ขึ้นเนี่ยโอ้ยน้ำนิ่งดีขนาดนี้เมื่อคืน
โอ้ยแฮ่งคนแฮ่งแค้นนะพี่น้องบัดนี้
ยังบ่ทันลงหมอสิเอาบักหอย
แต่แซ่บคัก สูตรสาวหวึง แม่ติ๋มชวนหิวสาวหวึง ซอยกันมาเนี่ยนะครับ แม่บ้านที่ดี
เออ
พอแล้วบัดนี้ ให้ปลาให้ปลาหำ
ซิมเบิ่งซิมเบิ่งติล่ะ
โอ้ยบ่กล้าซิมเลยป้าบ่สน
นี่เด้
เอ้ย
น้ำปลาเหยาะจักหน่อยก็โอเคแล้ว แซ่บละ บัดนี้ยังบัดนี้คั่วบ่บัดนี้
มันไว้อิหยังไปกินดิบ
ไอ้สิไปกินดิ
คั่ว
โอ้เอาไว้ก่อน
นี่พอเนาะส่ำนี้เนาะ
บ่เข้าใจบ่เข้าใจบ่เข้าใจ
อ้าว
อันนี้ก็ตักมา คั่วครับแบ่งคั่วนั่นหมายถึงว่า โอ้สีสัน
อ้าวพอแล้วบัดนี้เดี๋ยว
เอาตักใส่ถ้วยจัดการ แต่งผักเขาออกครับหิวแล้วว่าซั่น เรียบร้อยครับพี่น้อง ลงพาเรียบร้อยครับมาเด้อกินข้าวเช้านำกันครับ
มามาพี่น้องมามา
แซ่บๆปลาหำครับปลาหำสายเป๋ครับผม
อันนั้นลาบสุกบ่นี่
ปลาหำจะซิม
อันนี้คั่ว
ตัวนี้ตัวขัวครับเดี๋ยวให้ปลาหำเราซิมคำใหญ่ๆสู่เบิ่ง
อืม
สุดยอดเด้อครับ
ยอดยอดยอด
พอลาบเหนียวพอ
บ่แซ่บก็ไปขอโรงพยาบาลโลดไปขอน้ำเกลือโลด
สสสายเปย์นะ
ตัวนี้ลาบเหนียวนะพี่น้อง ตัวนี้ลาบ
เอาก็มาซิมลาบสุกอีโบ
ตัวนี้ขัวครับ ขัวสุกแล้วแกงขี้เหล็กครับผม
แล้วไอ้พ่อมันกินหมดแล้ว
ผักมีสี่ใบ สาววุ่นนั่นแหละ
เนี่ยมากินที่ล่ะ
มากินข้าว
กินข้าวซะมาเด้อกินข้าวกิน
แซ่บๆข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง
ลาบปลาเนาะ
ครับ
แซ่บนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สูตรแม่ติ๋มส่วนเหนียวครับมีทั้งขัวมีทั้งเหนียวครับ
เนาะ เดี๋ยวอู้มื้อคืนนี่แบบแซ่บปะ
เออ แซ่บครับ
เออแซ่บไหมอ่ะ แต่ว่าปลาหำเราบ่ได้
สาววุ่นซิมหยังซิมสุก
ลืมโซะ ให้ไว้กิน เอ้ยบ่กิน
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณสำหรับผู้ติดตามครับผม
อ๋อสำหรับการกดติดตามขอบคุณการกดไลค์กดแชร์คำอวยพรหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า
ครับทุกคอมเมนต์นะครับ ครับผม ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งนะครับร่ำๆรวยๆนะครับปีใหม่ปีนี้ก็
มากินข้าวนำกันพ่อแม่พี่น้องแม่
ให้อยู่ดีมีแห้งครับ
แม่นอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนเด้อ
อย่าเจ็บอย่าจนครับ
ผู้ใดเพิ่นมาตั้งแต่บ้านเนาะกลับมาบ้านมาสู่งานก็เดินทางปลอดภัยเด้อ
ร่ำรวยร่ำรวย เดินทางปลอดภัยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอไว้ส่ำนี้กันเด้อพี่น้องครับ
อ๋อก็สิขอไว้ส่ำนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง
ลาบปลาครับลาบปลาตะเพียน
ไปเดี๋ยวเพื่อน
แกงขี้เหล็กใส่ หนังงัวครับ มากินข้าวเช้าแซ่บๆนำกันพี่น้อง
อาหารบ้านๆเฮาพ่อแม่พี่น้อง
สำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
พี่ประพันธ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆจ้า
เอ้ยมากินข้าวเช้านำกันครับ เหนียวหัว
เดี๋ยวกว่า
ขี้เหล็กใส่หนังงัวโอ้ แต่แนวแซ่บๆ